ปิดแก๊สได้แล้วค่ะ ตอกไข่เสร็จแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปตำสามเกลอกันค่ะ สามเกลอเราครบแล้ว ได้แล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปผัดกันเนาะ ทุกคน ผัดเขาให้หอมก่อนนะคะทุกคน เราจะเอาไก่ลงนะคะ เราทำพะโล้ไก่นะคะทุกคน สะอาดลงไปนะคะทุกคน ใส่ซีอิ๊วดำลงไปค่ะ ใส่ผงปรุงรสลงไป น้ำตาลเราใส่ประมาณ สองช้อนนะคะทุกคน เราไม่เอาหวานมาก ไข่นี้เรายังไม่ใส่นะคะ เราจะใส่ทีหลัง เมื่อกี้ตอนผัดเราลืมมาใส่ เราใส่เลยนะคะทุกคน ผงพะโล้อบเชยลงไปเราล้างแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะเอาเข้าลงหม้ออบแรงดันนะคะทุกคน ประหยัดเวลาและประหยัดแก๊สเนาะทุกคน เอาเข้าลงหม้อเลย เราปรุงเข้าไปเลย ใส่ซีอิ๊วขาวค่ะ ใส่ซอสปรุงรสนะคะทุกคน เราก็มาปิดฝา หมุนเข้ามาตรงนี้ จะตุ๋นเขาทิ้งไว้สิบนาทีแล้วเราค่อยมาดูกันนะคะทุกคน ทุกคนครบสิบนาทีแล้วนะคะ ทุกแก๊สกันค่ะ จะ ปล่อยแรงดันนะคะ แรงลมออก เดี๋ยวเราจะให้ลมร้อนเขาออกให้หมดก่อนนะคะทุกคนก่อนเราจะเปิดฝาหม้อ ต้องปล่อยแรงลมเขาออกให้หมดนะคะทุกคนก่อนจะเปิดมันอันตรายค่ะ แต่มันก็ประหยัดแก๊สดีนะคะทุกคน ประหยัดเวลาเนาะ อ่า ลมร้อนเขาหมดแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะ ว้าว เปื่อยเยอะเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะทุกคน เนี่ยค่ะทุกคน เปื่อยนิ่มมากแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะเอาไข่ลงนะคะทุกคน ไข่ลงครบหมดแล้ว เดี๋ยวเราจะ เปิดแก๊สอีกรอบให้เขาเดือดแล้ว อีกสักพักเราก็ปิดแล้วนะคะทุกคน เพราะว่า ไก่มันเปื่อยยุ่ยมากเลย ที่จริงจะเอาเป็นหมูสามชั้นก็ได้นะคะทุกคน เดี๋ยวเราใส่ไก่เนาะวันนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะซิมเบิงนะคะทุกคนนี่นะคะ อืม รสชาติกลมกล่อมอร่อยแล้วค่ะทุกคน เราไม่เอาหวานมากนะคะทุกคนนะคะ เดือดแล้วเดี๋ยวเราจะปิดแก๊สนะคะ เพราะเราไม่เอาไข่สุกมากเนาะทุกคน ปิดแก๊สค่ะ ถ้าเราไปเคี่ยวเตาแก๊สไม่ไม่ได้ใช้หม้อนี้นะคะทุกคน ประมาณสองชั่วโมงนั่นแหละ แต่นี่เรา ใช้หม้อแรงดันมันก็ประหยัดเวลาไปเนาะทุกคน แค่สิบนาทีจ้ะ เอา สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะ สวัสดีจ้า